เร่งด่วนอะไรครับ อย่างนี้นะครับหลังนั้นก็นี่ฮะ จับมันขึ้นมาอย่างนี้นะครับผม สวัสดีครับผมสวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้ก็บ้านสวนเฟชชี่นะครับผม วันนี้ผมก็จะมา แนะนำ เครื่องตัดหญ้า ของใหม่นะครับผมที่ผมไปซื้อมาในวันนี้นะครับผม ก็ เป็น เครื่องตัดหญ้า ยี่ห้อ Rabbit นะครับผม จะเป็น เครื่องของโรบินนี่นะครับเดิมนี่นะครับผมแล้วก็ NB 411นี่นะครับผมแล้วก็ อันนี้เขาจะมา พร้อมกับ หาง Boing เลยนะครับผมเป็นหาง ของแท้นะครับผมอันนี้ก็จะเป็น ตรงขาบูตรงนี้ก็จะเป็นของ ยี่ห้อ มาจิต้านะครับผมไอ้ตรงขาบูตรงนี้นะครับผม ผมก็จะบอกสเปคโดยคร่าวแล้วเนาะแล้วก็แถมสายสะพายมาให้นะครับผม เวลาเราใส่สายสะพายนะเราก็ต้อง หันด้านนี้ออกนะครับผมหันอย่างนี้ออกนะครับ แล้วก็เอามาเกี่ยวตรงนี้เนาะคือมันตรงนี้มันยังมีมันจะปลดล็อกได้ เราสามารถปลดล็อกตรงนี้ได้เวลาเรา เร่งด่วนอะไรเงี้ยนะครับผม สมมุติเราใช้งานไปอะไรเงี้ยแล้วเราต้องการแบบว่า ความรวดเร็วอะไรเงี้ยครับผมอย่างเงี้ยการใส่ สายสะพาย ก็คือเอาตรงนี้นะครับ นี่นะฮะ เอาตัวหนังสือออกนะครับมาอยู่แผ่นหลังเราอย่างนี้นะครับ อย่างเงี้ย จากนั้นเราก็ มันจะมีรูอย่างนี้นะครับผม เราก็เกี่ยวไปในนี้นะครับ ใส่ไปในตรงนี้ เสร็จแล้วก็เอา เดือยตัวนี้เข้าล็อกอย่างนี้นะครับ อย่างนี้นะครับหลังนั้นก็เนี่ยฮะ จับมันขึ้นมาอย่างนี้นะครับผม เนี่ย ลักษณะอย่างนี้นะครับผม สมมติว่าเราสตาร์ทเครื่องปุ๊บ เราต้องการจะพักเครื่องเราก็เอาลงอย่างนี้ปุ๊บเราก็ไม่ต้องมาปลดตรงนี้ก็ได้นะครับผมแล้วก็ปลดตรงนี้แทน นี่ครับปุ๊บ เนี่ยเขาก็จะหลุดขึ้นมาอย่างนี้นะครับผมแล้วจากนั้นเราก็ทำ กิจกรรมอะไรของเราไปได้นะครับผมไม่ว่าจะเป็นการเติมน้ำมันอะไรอย่างนี้นะครับผมก็เดี๋ยวผมจะมาบอกวิธีการ ผสมน้ำมันด้วยนะครับผม เครื่องตัวนี้เป็นของแท้เลยนะครับผม Made in Japan แท้ หางตัวนี้เป็นของ Boing นะครับผม สังเกตจะมีตัวหนังสือคำว่า Boing หมดเลยนะครับผม Boing NB 411 นี่อย่างนี้นะครับผมพรีเมียมส่วนประกอบของเขาตรงนี้ก็เป็นที่ จุด อัดจระบีนะครับผมเวลาเราใช้งานไปเงี้ย ประมาณสัก เดือนหนึ่งถ้าเกิดเราใช้บ่อยแล้วแต่ท่านผู้ชมเลยว่า มีการใช้งานมากน้อยขนาดไหนนะครับผมถ้าเกิดใช้งาน มากเนี่ย ก็อาจจะเดือนหนึ่งอัดจระบีนะครับผมถ้าเราเกิด รู้สึกว่าตรงนี้มันเริ่มฝืดๆนะเราก็มาอัดจระบีตรงนี้โดยการไขน็อตออกอย่างนี้นะครับผม การอัดจระบีก็ใช้สลิงอัดเข้าไปปกตินี่ครับผมแล้วก็เดินเครื่องหมุนอย่างนี้นะครับผมหมุนอย่างเงี้ย เดินเครื่องเขาเร่งๆเพื่อให้ น้ำมันจระบีเนี่ยเขาไหลลงไป เลี้ยง ข้อต่อตรงนี้นะครับผม เพื่อให้เขาทำงาน ไม่ฝืดนะครับผมในการทำงาน ก็จะยืดอายุการใช้งาน ของเขาอีกนะครับผม ยืดการสึกหรอ อะไรด้วยนะครับผม ก็ อุปกรณ์ที่ซื้อผมซื้อมาเพิ่มก็จะมี จาน นี่ครับผมสำหรับเป็น N นะครับผมสาย N อย่างนี้นะครับผม ตัวนี้ผมก็ซื้อมาเพิ่ม ก็ไม่แพงนะครับตัวนี้ผมซื้อมา150 บาทเองนะครับผม ส่วน N ตัวนี้เราก็ไปซื้อแยกได้อันนี้ผมก็ซื้อมาก่อนเพราะว่ายังไม่ได้ใช้งานอะไรมากอันนี้ก็เอาไว้ใช้งานเกี่ยวกับ เวลาเราไปตัด อย่างวันนี้ผมก็ไปตัดมา ในบ้านที่มีกำแพงรั้วหรือว่าเป็น ขอบบ่ออะไรของเขานี่ขอบกระถางอะไรของเขานี่นะครับผมอาจจะเรากลัว ถ้าเกิดเราใช้ใบมีดแบบนั้นน่ะมันอาจจะไป ตัดโดน ขอบกระถางทำให้ขอบกระถางเขาแตกได้นะครับผม เราก็ใช้ตัวนี้นะครับผมเป็นแบบ N แบบนี้ในการตัดเข้ามุม หญ้าเล็กๆที่มันอยู่ในซอกตามมุมอะไรเงี้ยครับผมก็จะ ช่วยได้เยอะนะครับผมตัวนี้ ก็ผ่านไปนะครับผม อันนี้ก็เป็น ตัว ฝาครอบ ตัวนี้นะครับผมฝาครอบตัวนี้ซึ่งก็ผมก็ไม่ได้ใช้นะครับผม ก็ส่วนใหญ่ก็จะถอดออกนะครับผมเพราะว่ามันก็จะหนักพอสมควร ของ Boing นี่เวลาเราใช้เนี่ยมันก็จะมีความหนักกว่า ของไอ้ Honda GX 35นะครับผมที่ผมไปลองมานะไปลองยกดู ก็จะมีประแจ นี่นะครับผม แถมประแจ แล้วก็ประแจหกเหลี่ยม แล้วก็ประแจบล็อกนะครับผม แล้วก็มีอันนี้แถมมาให้ด้วยนะครับผมท่านผู้ชม ตัวนี้จะเป็นน็อตที่อยู่ใต้ล่างนี้นะครับผม เขาแถมมาให้ครับเผื่อว่ามันหาย หรือว่าชำรุดอะไรงี้นะครับผม ที่การ ผสมน้ำมันนะครับผม ในการ ผสมน้ำมันเนี่ย ตัวเนี้ย เราก็ถ้าเกิดเราผสมด้านล่าง คือวันนี้อาจจะตัดไม่เยอะอย่างเงี้ยเราก็ผสม เอาน้ำมันตรงนี้นะครับน้ำมัน แก๊สโซฮอล์95 หรือเบนซิน 91เนี่ยครับผม เราก็เติมขึ้นมาให้ถึงขีดล่างนี่นะครับผม อย่าให้เกินข้างบนนะครับ จากนั้นปุ๊บเราก็เอาออโต้ลูปเนี่ยเทเข้าไปตรงนี้อีก ให้มันขึ้นมาถึงระดับ ขีดบนนี้นะครับผม เท่ากับ เบนซิน 95 หรือ 91 เนี่ยขึ้นมาอยู่ขีดล่างนี้ ส่วนอันนี้ก็เติมขึ้นไปอีกนิดเดียวนะครับผมอีกขีดหนึ่งให้มาถึงขีดบนนี้ แล้วเราก็เขย่า อย่างนี้ครับผม ให้มันเข้ากันอย่างนี้ครับผม แล้วก็ปกติแล้วก็เปิดฝาแล้วก็เติมได้เลยหรือว่ามี ที่ตวงสักหน่อยก็ดีนะครับผมมันก็จะได้ไม่เลอะ เครื่องของเรานะครับผม ตรงนี้ก็ถ้าเกิดมีผ้ามีอะไรค่อยหมั่นเช็ดเพราะว่าไอ้เบนซินพวกนี้มันจะได้ไม่ไปกัดฝาตรงนี้ด้วยนะครับผมเพื่อยืดอายุการใช้งานของเขาเนาะ ก็ ลองสตาร์ทเครื่องให้ดูนะครับผม เวลาเราสตาร์ทเครื่องก็ ตอนเช้าๆเนี่ย เราก็ ตัวนี้มันจะมีโช้คอยู่นะครับผมโช้คตัวนี้จะมีกดขึ้น กดขึ้นแล้วก็กดลงอย่างนี้ครับผมถ้า ตอนเช้าเนี่ย ถ้าเครื่องมันเย็นเนี่ยเราก็กดขึ้น2ทีตึกอย่างนี้นะครับผมตึกเงี้ย เสร็จแล้วก็ ค้างไว้อย่างนี้ก็ได้ แล้วก็มาดึงสตาร์ทเครื่องอย่างนี้นะครับผมสตาร์ทเครื่องปึ้งปุ๊บ พอเครื่องติดปุ๊บ เราก็ต้องเอาลงนะครับตรงนี้ เอาลงอย่างนี้นะครับผม แล้วก็เวลา
แต่ถ้าเกิดเครื่องร้อนแล้วเนี่ย
แต่เครื่องร้อนแล้วเราก็
สามารถที่
สามารถที่จะสตาร์ทได้เลย ก็เราก็เอาให้มันเข้ามาอยู่ในตำแหน่งขีดล่างนี้ตลอด นะครับผมเวลาเครื่องร้อนแล้วก็ไม่จำเป็นต้องโช้คอีกแล้วการอัดโช้คเข้าไปก็คือการเหมือนกับเราล่อน้ำมันเข้าไปในห้องคาบูตรงนี้นะครับผมในห้องเผาไหม้ตรงนี้ เพื่อเป็นการล่อน้ำมันก่อนไปให้เขาติดง่ายนะครับผม ก็เป็นภาษาบ้านๆเนาะที่ผมรีวิวไปก็คือเพื่อให้เขาติดง่ายนั่นแหละ มีการล่อน้ำมันเข้าไปใน ตัวไอ้คาร์บูเรเตอร์ตัวนี้นะครับผม ตามขั้นตอนของเขาเนาะแล้วก็ตรงนี้มันจะเป็น รถนี้ที่ผมชอบก็คือมันมีวาล์ว เป็นแบบวาล์วปิดเปิดน้ำมันด้วยนะครับผม ก็การปิดเปิดน้ำมันก็คือเป็นแบบ ปกติเหมือนกับเราเปิดก๊อกนะครับผมถ้าเราหมุนขึ้นอย่างเงี้ยก็แสดงว่ามันปิดนะครับผม แต่ถ้าเราต้องการเปิดแล้วก็เปิดเหมือนกับเราเปิดก๊อกน้ำอ่ะคือหมุนไปอย่างเงี้ยหมุนซ้าย ถ้าจะปิดก็หมุนขวาอะไรอย่างงี้นะครับผมนี่แล้วผมก็จะเปิดเวลาใช้งานก็อย่าลืมปิดไว้นี้นะครับผมเพื่อป้องกันน้ำมันรั่วเนาะ น้ำมันก็จะเข้าไปในนี้ นะครับผม แล้วก็ อีกอย่างหนึ่งก็คือว่าเวลาเราตัดเสร็จแล้วเนี่ยปุ๊บเนี่ย ในการทำงานเนี่ยเราควรที่จะกะ พื้นที่ที่เราจะตัดเนี่ยเราก็กะปริมาณดูว่าน้ำมันที่เราจะใช้เนี่ย ใช้มากน้อยขนาดไหนแล้วก็เวลาเราผสมน้ำมันเข้าไปในเนี้ย เราก็พยายามผสมทีละอย่างนี้ก่อนก็ได้ครับผม แล้วหรือว่าบางคนนี่ถ้ามีพื้นที่เยอะเขาก็ผสมรอไว้เลยก็ได้นะครับผมแต่ว่าเวลาเติมเนี่ย เวลาเติมลงไปในนี้เราค่อยๆเติมทีละ ประมาณนี้นะครับผมทีละอย่างนี้ ถ้าเกิดไม่สะดวกท่านผู้ชมอาจจะเติมทั้งหมดนี้ก็ได้ถ้าเกิดมีพื้นที่เยอะนะแล้วก็ดูปริมาณเอานะครับผม เราค่อยๆเติมเพื่ออะไร เพื่อเป็นการที่ว่า เวลาพรุ่งนี้เราสมมติว่าเราทำงานไปแล้วเนี่ย เราอีก ทำงานวันนี้ ยังไม่เสร็จยังคาไว้แต่ว่าเราไม่มีเวลาเราจะไปทำงานอื่นก่อน เราก็ต้องข้ามไปอีก3 วัน 4 วันอย่างนี้ไม่ดีนะครับผม จะทำให้น้ำมันในนี้ซึ่งเขาได้ผสมออโต้ลูปไปแล้วส่วนประกอบของเขาเนี่ย ก็น้ำมันเบนซินก็ไม่เป็นไรแต่น้ำมันของออโต้ลูปเนี่ยเขาจะมีความเหนียวข้น จะไปทำให้ เครื่องตัวนี้ มันจะเข้าไปตันในระบบของคาร์บูเรเตอร์ตัวนี้นะครับผม ก็จะทำให้เครื่องติดยากนั่นเอง เพราะฉะนั้นเราการเติมน้ำมันตรงนี้เราควรที่จะกะในปริมาณที่ว่าถ้าใช้ งานเสร็จปุ๊บก็เหลือแค่นิดเดียวก็ดีนะครับผมแค่นิดเดียวเสร็จปุ๊บนี่เราก็เทออก สัก อีก 4-5 วันเราจะมาทำใหม่เราก็เทใส่ตรงนี้เลยนะครับผมคว่ำเปิดตรงนี้ออกแล้วก็เทออกเทก็เทเหมือนเราเท น้ำมันปกติเนี่ยเทใส่ในนี้เก็บไว้ก่อนนะครับจากนั้นเราก็มา เปิดเครื่องแล้วสตาร์ทเครื่องแล้วก็เร่งคันเร่ง เปิดเครื่อง run เครื่องให้เขาแบบจนเขาดับไปเลยนะครับผมก็คือไม่ให้มีน้ำมันค้างอยู่ในเครื่องนี้เลยนะครับผมจะเป็นการที่ดีมากนะครับผมจากนั้นเราก็สามารถที่จะเอาเครื่องเราไปเก็บได้เลย นะครับผม ก็ เดี๋ยวผมก็จะมา สาธิตวิธีการ ลองสตาร์ทเครื่องให้ดูนะครับผม การสตาร์ทเครื่องก็ นี่ฮะอยู่ตำแหน่งนี้แล้วก็เปิดนี้นะครับผมเสร็จปุ๊บ แล้วก็ จับก็ดึงขึ้นมานะครับผม ตรงนี้มันจะมีล็อกอยู่นะครับผมการที่สตาร์ทตัวเนี้ยข้างในเนี่ยมันจะมีล็อกอยู่นะครับผมมันจะมีล็อกอยู่เวลาเราดึงเนี่ยเราต้องดึงให้หัวตรงนี้เขาจะมีเดือยอยู่เดือยล็อก ให้เขาล็อกเข้าที่อย่างนี้ก่อนนะครับผมเนี่ยอยู่ประมาณนี้ ล็อกเข้าที่เสร็จปุ๊บแสดงว่าเบ้าตัวนี้เขาเดือยตัวนี้เขาเข้าไปตรงล็อกของเขาแล้ว แล้วพร้อมที่จะดึงแล้วเราอย่าไปกระชากดึงทีเดียวนะครับผมจะทำให้ตัวเนี้ย มันสึกหรือแตกชำรุดได้นะครับผม ตัวนี้อาจจะแตกได้เพราะว่าเขายังไม่ลงล็อกของเขานะครับผมเพราะฉะนั้นเราต้องมีการให้ตัวของเขาอย่างนี้นะครับผมแล้วเราก็กดไว้อย่างนี้ครับผม กดตรงไหมควรที่จะ แล้วก็ตัวนี้เป็นลืมบอกไปนะครับท่านผู้ชมเวลาเรากดลงนี้จะเป็นการเปิดนะครับผมถ้าอย่างนี้ก็คือปิดนะครับผม ก็เวลาสตาร์ทก็อย่าลืมเปิดเขาด้วยนะครับผมเนี่ยเมื่อกี้ผมก็เกือบลืมไปแล้ว ตัวนี้จะเป็นล็อกนะครับผมเนี่ยตัวนี้จะเป็นล็อกค้างไว้ ตัวนี้ล็อกก็คง ก็คือว่าบีบอย่างนี้ล็อกปุ๊บก็คือกดตรงนี้นะครับผม แล้วก็ปล่อยมือนะครับผม เวลาเราจะปลดล็อกเขาแล้วก็บีบอย่างนี้นะครับผม นี่นะครับผมเวลาจะล็อกก็กดตัวนี้ไปด้วยกดตัวนี้กดตรงข้างหลังเนี่ยกดไปปุ๊บแล้วก็ อย่างนี้เสร็จปุ๊บก็ กดไว้ กดแล้วก็ปล่อยเห็นนะครับเขาก็จะค้างไว้ นะฮะพอเราจะ เห็นไหมครับ เราจะปลดล็อกแล้วก็บีบแค่นี้เองนะครับผม เราสตาร์ทนะครับผม แล้วเราก็เอาลงนะครับผมพอเครื่องติดแล้วปุ๊บเราก็เอาลงนะครับผม นะครับเราก็จะรันเครื่อง นะครับผม จากนั้นเราก็จะไป พาไปชมนะครับผมแต่ลองตัดดูนะครับผมท่านผู้ชม ตามมานะครับ ครับผมก็ เสร็จไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม สรุปแล้วก็คือว่าการใช้งานของเขานะครับผมของเครื่องRabbit ตัวนี้นะครับผมก็ถือว่า ใช้งานได้เยี่ยมนะครับผม ก็ที่ผมลองตัดดูแล้วก็วันนี้ก็เพิ่งเอาไปตัดมานะครับผม ก็ ใช้งานได้ดีและเครื่องแรงนะครับผมแล้วก็ตัดได้ไวมากนะครับผม ตัดได้เตียนขนาดไหนก็ คือเนี่ยยันพื้นดินอย่างนี้ก็ได้นะครับผมเนี่ย ก็ สรุปแล้วก็คือว่าการใช้งานของเขาก็เครื่องแรงดีนะครับผมเครื่องแรง แล้วก็ตัดได้ ไวนะครับผมได้ทันใจนะครับผมแล้วก็ ผลงานที่ออกมาก็ถือว่าใช้ได้นะครับผมก็ สำหรับ คลิปต่อไป ก็ฝาก กดติดตาม บ้านสวนเฟชชี่ด้วยนะครับผมว่าผม จะใช้เครื่องตัดหญ้า Rabbit รุ่นนี้เอาไปใช้งานกับ อะไรบ้างนะครับผมก็ ขอให้ท่านผู้ชม กดติดตามด้วยนะครับผม ก็สำหรับวันนี้ บ้านสวนเฟชชี่ก็ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับผมฝากกดไลค์กด Subscribe กดไลค์กดแชร์ในช่องบ้านสวนเฟชชี่ด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ